ใช้สายตาเยอะๆอายุมันเริ่มเยอะมันก็เริ่มเสื่อมไปตามกาลเวลาครับ
เสื่อมเป็นยังไงก็ต้องแบบแสบตาไหมน้ำตาไหลเป็นไหมคะบางทีปวดเบ้าตาเป็นไหมคะพยักหน้ากันหงึกบอกเป็นกันหมดเลยคันตาเป็นไหมคะบางทีไม่เกี่ยวกับฝุ่นเข้านะมันคืออาการจอประสาทตาเริ่มเสื่อมแล้วน้ำตาไหลไม่รู้ตัวทั้งที่ไม่ได้เศร้าเสียใจด้วย
หนัก ถูกต้องครับผม
ตาแดงๆด้วยอย่างพี่อู๋เมื่อเช้าตาแดงแต่ว่าอันนั้นเกิดจากการ
นอนน้อย
<laughs> วันนี้เรามีประสบการณ์จากผู้ใช้จริงทดลองใช้มาแล้วด้วยแล้วซื้อซ้ำบ่อยมากเลยค่ะต้อนรับนะคะพี่ยีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่ยีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับผมโอ้โ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอ
ห
สวัสดีค่ะ
อนุญาตนิดนึงในรายการเราขออนุญาตถามเรื่องอายุ
ครับผม
ค่ะอายุเท่าไหร่คะพี่ยี
ปีนี้ก็ย่าง58ค่ะ
ย่าง 58ก็เป็นวัยที่เรามักจะมีปัญหาสายตานะพี่ยีทำงานเป็นอะไรคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้าน
แม่
แม่บ้าน
ค่ะ
บ้าน
เห็นบอกว่าชอบเย็บพงเย็บผ้าอยู่บ้านด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะมีปัญหาสายตายังไงบ้างพี่ยี
ตอนนี้ก็จะมีอาการคือ ตาเมื่อยล้า
ไม่ล้ายังไงคะพี่ยี
คือพอเรามองอะไรนานๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่าตาเนี่ยมันล้า
ปวดเมื่อยๆเนาะ
ปวดเบ้าตานี่เป็นเลยค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้อย่างพี่ยีเองมาเจอไวตาลูทีนได้ยังไง
ค่ะ เราก็กลัวการผ่าตัดเนาะต้องผ่าเพราะคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดทิ้งไว้เนี่ย โอกาสที่จะตาบอดเนี่ยมี
มีสูงใช่ไหม
ค่ะ ลูกชายก็เลยไปค้นดูนะ
ว่าอะไรช่วยเราได้บ้างสารสกัดลูทีนซีแซนทินช่วยเลยแล้วก็ตัวอื่นอีกผสมอยู่ในไวตาลูทีนหมดแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ลองมาทานดู
พี่ทานยังไงครับตัวนี้
ทานตอนเช้าค่ะ 1 เม็ดตอนเช้าใช่ค่ะ
ตอนเช้า
เพราะตอนเช้าเนี่ยคือโอเคสุดดีสุด
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวนี่แหละค่ะ
อยู่เลย
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อาการที่รู้สึกว่าตาเนี่ยมันล้าเนี่ย อันนั้นน่ะลืมไปเลย ตอนนั้นลืมไปเลยจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วก็เอ๊ะ เราเคยแบบตาล้า แล้วก็แบบอาการที่แบบปวดๆเนี่ย ก็ดีขึ้น
กล้าขับรถกลางคืนหรือยัง
กล้าค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตได้ปกติขึ้นเนาะ
ค่ะค่ะ